รายการ RedcrossOnRadio โดยเฉลิมรัตน์ น้อยกลาง และชลิตา กิติพันธ์ สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม RedcrossOnRadio ช่วงกาชาดนิวส์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะช่วงกาชาดนิวส์วันนี้กลุ่มองค์กรกาชาดแสดงความยินดีกับการเริ่มต้นบังคับใช้สนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์หรือ TPNW ค่ะ
เจนีวา นิวยอร์ก กลุ่มองค์กรกาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศนะคะ ก็ร่วมยินดีที่ในวันนี้นะคะสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์หรือ The Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons เนี่ยเริ่มมีผลบังคับใช้นะคะ โดยสนธิสัญญาตัวนี้จะห้ามการใช้ข่มขู่พัฒนาผลิต ทดลองแล้วก็สะสมอาวุธนิวเคลียร์นะคะ แล้วก็ยังกำหนดให้ชาติสมาชิกที่ร่วมลงนามนะคะ ไม่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน หรือว่าโน้มน้าวใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดในการเกี่ยวข้องกับกิจกรรมตามที่ระบุห้ามไว้ในสนธิสัญญาค่ะ
วันนี้ถือเป็นชัยชนะของมนุษยชาติ สนธิสัญญานี้เป็นผลจากการดำเนินการมากว่า 75 ปี และกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าในปัจจุบันนี้อาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ทั้งทางด้านศีลธรรม ด้านมนุษยธรรม และด้านกฎหมาย สนธิสัญญานี้เป็นผลจากการดำเนินการมากว่า 75 ปี และกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าในปัจจุบันนี้อาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ทั้งทางด้านศีลธรรม ด้านมนุษยธรรม และด้านกฎหมาย สนธิสัญญาจะทำให้หัวรบนิวเคลียร์มีอุปสรรคทางกฎหมาย และมีการตีตรามากขึ้นกว่าเดิม สนธิสัญญานี้จะช่วยให้เราจินตนาการถึงโลกที่ปราศจากอาวุธอันไร้ซึ่งมนุษยธรรมเหล่านี้ว่าเป็นเป้าหมายที่เราทำให้เกิดขึ้นได้จริง ปีเตอร์ เมาเลอร์ ประธานคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC กล่าวค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนะคะมีทั้งสิ้น 51 ประเทศทั่วโลกที่ได้ร่วมลงนาม แล้วก็ให้สัตยาบันในสนธิสัญญาฉบับนี้ค่ะ ขณะที่อีก 35 ประเทศนะคะร่วมลงชื่อแต่ว่ายังไม่ให้การรับรองสัตยาบันนะคะ ซึ่งกลุ่มองค์กรกาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศนะคะ ประสงค์ให้บรรดาผู้นำทั่วโลกค่ะ รวมถึงประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง ร่วมลงนามในสนธิสัญญาฉบับดังกล่าวนะคะ อันจะนำไปสู่หนทางในการทำให้โลกของเรานะคะปราศจากอาวุธร้ายแรงอย่างนิวเคลียร์ค่ะ
นายฟรานซิสโก ร็อกคาประธานสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าการมีผลบังคับใช้ของตราสารกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเป็นการย้ำเตือนที่น่ายินดีและทรงพลังเพราะถึงแม้เราจะกำลังเผชิญกับภาวะความกังวลทั่วโลกในปัจจุบันก็ตามแต่นโยบายการตกลงร่วมกันจากหลายฝ่ายจะช่วยให้เราก้าวผ่านปัญหาความท้าทายที่มีขนาดใหญ่และฝังรากลึกเหล่านี้ได้ซึ่งเราควรใช้สมรรถภาพในการรวมตัวและประสานงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพในห้วงเวลาที่เราเผชิญกับปัญหาความท้าทายอื่นๆที่มีความร้ายแรงและเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ
ซึ่งสนธิสัญญาฉบับนี้นะคะกำหนดให้ชาติสมาชิกต้องให้ความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์การฟื้นฟู การสนับสนุนด้านจิตวิทยา รวมถึงความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจและสังคมแก่เหยื่อโดยไม่เลือกปฏิบัติ อีกทั้งยังต้องทำลายพื้นที่ที่ปนเปื้อนการใช้หรือทดลองอาวุธนิวเคลียร์อีกด้วยค่ะ
ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์กันค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามรับฟังกันต่อในช่วงสนทนารอบรั้วค่ะ
รายการ RedcrossOnRadio สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม RedcrossOnRadio ช่วงสนทนารอบรั้ว
มาต่อกันในช่วงสนทนารอบรั้วนะคะสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 จากความพยายาม 75 ปี หลังโลกได้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมะและนางาซากิ ในที่สุดโลกก็มาถึงวันที่สามารถสร้างบรรทัดฐานการกำจัดอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างเป็นทางการ จะเกิดอะไรขึ้นหลังวันที่ 22 มกราคม 2564 เมื่อสนธิสัญญามีผลบังคับใช้ โลกใบใหม่หลังจากนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เราได้รวบรวมคำถามสำคัญมาให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะ
สนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์คืออะไร สนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศฉบับแรกนะคะ เกี่ยวกับการห้ามอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งมีผลผูกพันทางกฎหมาย โดยการห้ามพัฒนาทดลองผลิต จัดเก็บในคลัง ติดตั้งถ่ายโอนใช้ หรือขู่ที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ รวมถึงสนับสนุนหรือส่งเสริมกิจกรรมใดๆข้างต้นนะคะ ซึ่งสนธิสัญญาจะมีผลบังคับใช้เมื่อมีรัฐภาคียื่นสัตยาบันศาลนะคะ ครบ 50 ประเทศ ทั้งนี้ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะฮอนดูรัสได้ตัดสินใจยื่นสัตยาบันนะคะ เป็นประเทศที่ 50 ทำให้สนธิสัญญาเริ่มมีการนับถอยหลังเพื่อบังคับใช้ภายใน 90 วัน โดยได้เริ่มบังคับใช้จริงเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะ
และประเทศใดบ้างที่เข้าร่วมสัตยาบันแบนนิวเคลียร์ คำตอบก็คือประเทศแอนติกา และบาบูดา ออสเตรีย บังคลาเทศ เบลิส เบนิน โบลิเวีย หมู่เกาะคุก คอสตาริกา คิวบา โดมินิกัน เอกวาดอร์ เอลซัลวาดอร์ ฟิจิ แกมเบีย ไกอานา นครรัฐวาติกัน ฮอนดูรัส ไอร์แลนด์ จาไมกา คาซัคสถาน คิริบาตี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เลโซโท มาเลเซีย มัลดีฟ มอลตา เม็กซิโก นามิเบีย นาอูรู นิวซีแลนด์ นิการากัว ไนจีเรีย นิอูเอ ปาเลา ปาเลสไตน์ ปานามา ปารากวัย เซนต์คีตและเนวิส เซนต์ลูเซีย เซนต์วินเซนต์ และเกรนาดีน ซามัว ซานมาริโน แอฟริกาใต้ ไทย ตรินิแดด และโตเบโก ตูวาลู อุรุกวัย วานูอาตู เวเนซุเอลา และเวียดนามค่ะ
สำหรับประเทศฮอนดูรัสเป็นประเทศลำดับที่ 50 ที่ตัดสินใจให้สัตยาบันทำให้สนธิสัญญานะคะ สามารถบังคับใช้หลังมีภาคีครบ 50 ประเทศค่ะ ส่วนประเทศล่าสุดที่เข้าร่วมภาคีเครือข่ายนะคะ ก็คือประเทศเบนินค่ะ เป็นลำดับที่ 51 ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 3 ประเทศที่ให้สัตยาบันในสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์ โดยได้ลงนามในวันแรกร่วมกับนครรัฐวาติกันและกายอาณาเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2017 ค่ะ
แม้ว่าจำนวนรัฐที่ให้สัตยาบันซึ่งหมายถึงให้การยืนยันนะคะว่าประสงค์จะให้สนธิสัญญานั้นมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายในประเทศจะมีเพียง 51 ประเทศ แต่ยังมีอีก 35 ประเทศที่ลงนามในสนธิสัญญา ซึ่งแม้ว่าข้อกำหนดของสนธิสัญญาจะยังไม่มีผลบังคับใช้ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าสนธิสัญญานี้ได้รับผลตอบรับที่ดีและคาดว่าจะมีภาคีเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตค่ะ
คุณเฉลิมรัตน์คะในจำนวนประเทศเหล่านี้ไม่มีประเทศไหนที่ถือครองนิวเคลียร์แล้วสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์จะมีประโยชน์อะไรคะถ้ารัฐที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ไม่ร่วมให้สัตยาบัน
ค่ะแม้ว่าในบรรดา 51 ประเทศที่ให้สัตยาบันในสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์จะไม่มีประเทศใดเลยนะคะที่มีนิวเคลียร์ในครอบครองถึงอย่างนั้นนะคะผลที่ตามมาของสนธิสัญญาก็ยังเป็นสิ่งที่น่าคาดหวังค่ะสนธิสัญญาห้ามระเบิดนิวเคลียร์สร้างบรรทัดฐานร่วมกันว่าการใช้อาวุธที่ว่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้ดังนั้นมันจึงมีจุดมุ่งหมายเพื่อกดดันให้รัฐที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองเริ่มหันมามองถึงความชอบธรรมในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ค่ะโดยอาจเริ่มลดหรือกำจัดอาวุธต่อไปในอนาคตค่ะ
สนธิสัญญาดังกล่าวยังมีส่วนช่วยสนับสนุนสนธิสัญญาตัวก่อนหน้าก็คือสนธิสัญญาห้ามการแพร่ขยายของอาวุธนิวเคลียร์ Nuclear Non-Proliferation Treaty NPT ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญ 3 อย่างก็คือการไม่ส่งต่อความรู้เรื่องนิวเคลียร์ให้รัฐอื่น การสนับสนุนการปลดอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศที่มีนิวเคลียร์ในครอบครอง และการสนับสนุนการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติ สนธิสัญญาที่ว่านี้นะคะมีรัฐผู้ลงนามมากถึง 189 ประเทศ ความพยายามที่จะส่งเสริมให้ทุกชาติหันมาปลดอาวุธนิวเคลียร์อาจไม่สามารถเห็นผลได้ในวันนี้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าสนธิสัญญาที่ว่าไม่มีความสำคัญนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คาซัคสถานประเทศที่เคยมีอาวุธนิวเคลียร์มาก่อน แต่ก็ได้ปลดอาวุธตัวเองมาแล้วตั้งแต่ปี 1995 และก็ยังเข้ามาเป็นภาคีสัตยาบันอนุสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์เป็นชาติที่ 26 ค่ะ ในขณะที่อิหร่านซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่เคยมีข้อพิพาทพัวพันเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ก็ลงมติเห็นชอบสนธิสัญญาตัวนี้เช่นกันในที่ประชุมของสหประชาชาติ ซึ่งเคยจัดขึ้นในนิวยอร์กเมื่อปี 2017 ค่ะ อาจกล่าวได้ว่าสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์เป็นก้าวเล็กๆในความพยายามที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติในรุ่นต่อไปที่จะได้ใช้ชีวิตในโลกที่ไร้ซึ่งภัยจากอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ
หลังสนธิสัญญานะคะมีผลบังคับใช้การใช้ระเบิดนิวเคลียร์ถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่และจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหากรัฐยืนยันจะใช้ระเบิดนิวเคลียร์นะคะในปี 1996 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ได้ให้ความเห็นในเรื่องของความชอบธรรมในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไว้นะคะว่าการใช้หรือขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อการลุกลานเป็นการขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศที่ปรับใช้ในการขัดการทางอาวุธและหลักการของกฎมนุษยธรรมแต่หากการใช้อาวุธนิวเคลียร์นั้นนะคะเป็นการตอบโต้ซึ่งไปตามหลักการกฎหมายมนุษยธรรมและไม่ขัดกับข้อผูกมัดทางสนธิสัญญาระหว่างประเทศของรัฐนั้นก็อาจไม่ถือว่าขัดกับหลักกฎหมายค่ะเป็นที่น่าสนใจนะคะว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในปี 1996 กล่าวถึงประเด็นความชอบธรรมในการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อปกป้องตนเองนะคะหรือเพื่อความอยู่รอดของชาติว่าไม่สามารถชี้ชัดได้ถึงความชอบธรรมหรือว่าความผิดค่ะ
อย่างไรก็ตามในแนวคิดทางกฎหมายในปัจจุบันนะคะการขู่ว่าจะใช้หรือว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการรุกรานโดยทางหลักการแล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นความผิดภายใต้กฎหมายอาญาระหว่างประเทศอย่างน้อยที่สุดก็ภายใต้เขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศในฐานความผิดของการรุกรานและเป็นการขัดกับหลักของสหประชาชาติค่ะในเรื่องของการรักษาธำรงไว้ซึ่งสันติภาพของประชาคมโลกและเป็นที่ถกเถียงกันว่าแนวคิดของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในปี 1996 อาจไม่สะท้อนแนวคิดต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ในปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศและความตื่นตัวจากหลายภาคส่วนมีการยอมรับถึงผลกระทบของอาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นกระทั่งมีการยอมรับสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์ในปี 2020 แม้จะมีหลายรัฐที่ไม่ยอมรับสนธิสัญญานี้ก็ตามค่ะสำหรับประเทศที่ให้สัตยาบันในสนธิสัญญานี้ซึ่งรวมถึงประเทศไทยการพัฒนาทดลองผลิตจัดเก็บในคลังติดตั้งถ่ายโอนใช้หรือขู่ที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์จะถือเป็นความผิดกฎหมายทันทีตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2564 เป็นต้นไปค่ะ
สนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์จะมีผลให้ชาติต่างๆต้องทำลายอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองหรือไม่สำหรับชาติที่ให้สัตยาบันเมื่อสนธิสัญญาถูกบังคับใช้อย่างเป็นทางการทุกประเทศนะคะจะต้องทำลายอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองหรือมีข้อผูกมัดที่ต้องทำลายอาวุธนิวเคลียร์ตามกรอบเวลาที่กำหนดในระยะแรกประเทศที่เข้าร่วมสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์จะมีเวลา30วันค่ะเพื่อประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขามีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองหรือไม่ค่ะ
และถ้ามีนะคะประเทศเหล่านี้จะต้องทำลายอาวุธนิวเคลียร์ตามข้อผูกมัดตามกฎหมายภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะพวกเขาจะต้องยกเลิกโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และดำเนินวิธีการเหล่านี้อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้โดยไม่หวนกลับมาอีกค่ะพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันในช่วงความรู้คู่สุขภาพค่ะ
รายการ RedcrossOnRadio สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม RedcrossOnRadio ช่วงความรู้คู่สุขภาพ
ช่วงความรู้คู่สุขภาพนะคะกับอาหารเพื่อสุขภาพ 15 ชนิดที่มีปริมาณสารลูทีนสูงค่ะสารลูทีนเป็นสารธรรมชาตินะคะที่มีในพืชผักผลไม้หลายชนิดเป็นสารในตระกูลของสารแคโรทีนอยด์พบได้ในบริเวณดวงตาโดยเฉพาะตรงบริเวณเลนตาและจอรับภาพตาค่ะนอกจากนี้สารลูทีนยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะไปช่วยลดการทำลายและเสริมสร้างให้เส้นเลือดแข็งแรงได้หากคุณผู้ฟังรับประทานอาหารจำพวกผักผลไม้หลากสีควรจะได้รับสารลูทีนในปริมาณที่เพียงพอนะคะเราลองมาฟังอาหาร 15 ชนิดที่มีสารลูทีนในปริมาณสูงกันค่ะ
ผักเคลถือได้ว่าเป็นผักที่มีแร่ธาตุสูงมากชนิดหนึ่งค่ะ นอกจากลูทีนแล้ว ผักเคลยังมีแคลเซียม วิตามินซี เบต้าแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน K ใยอาหารสูง และยังให้พลังงานอีกด้วยค่ะ ฟักทองเทศประกอบไปด้วยหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นฝักนะคะ บัตเตอร์นัท ผลฟักทอง หรือฟักทองผลเล็ก พบว่ามีปริมาณลูทีนและวิตามิน A สูงมาก มีแร่ธาตุโพแทสเซียม วิตามิน และก็แร่ธาตุอีกหลากหลายชนิดค่ะ
ผักคะน้ามีวิตามินและแร่ธาตุในปริมาณสูงค่ะนอกจากลูทีนเบต้าแคโรทีนและวิตามิน A แล้วนะคะผักคะน้ายังมีแคลเซียมและแมกนีเซียมในปริมาณสูงมีวิตามิน K และวิตามิน C ในปริมาณมากอีกด้วยค่ะข้าวโพดหวานเป็นแหล่งลูทีนและโพแทสเซียมชั้นดีมีกากใยอาหารและวิตามิน B ป๊อปคอร์นเองก็ยังพบว่ามีลูทีนและใยอาหารในปริมาณสูงนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วในป๊อปคอร์นถือได้ว่าเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งตราบใดที่ไม่ได้แช่อยู่ในเนยค่ะป๊อปคอร์นก็ยังถือว่าเป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพอยู่นะคะ
ผักโขมเป็นผักใบเขียวชนิดหนึ่งที่ดีต่อสุขภาพ มีธาตุเหล็ก แคลเซียม โพแทสเซียม วิตามิน A C และ K รวมทั้งกากใยอาหารในปริมาณมาก และให้พลังงานต่ำค่ะ ผักสวิสชาร์ดมีลำต้นสีสันสดใส ประกอบไปด้วยลูทีนในปริมาณที่มาก มีแคลเซียม เหล็ก โพแทสเซียม วิตามิน A C และ K ในปริมาณสูงค่ะ
ถั่วลันเตานะคะนอกจากจะมีลูทีนในปริมาณสูงแล้วก็ยังมีแร่ธาตุแมกนีเซียมเหล็กโพแทสเซียมสังกะสีวิตามิน B รวมและวิตามิน A อีกด้วยค่ะผักอะลูกูล่าหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือผักร็อกเก็ตนอกจากจะมีสารลูทีนในปริมาณสูงแล้วนะคะยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลากหลายชนิดนะคะผักร็อกเก็ตยังให้พลังงานต่ำมากซึ่งเหมาะที่จะนำไปทำเป็นผักชนิดหลักในจานสลัดหรือแช่ผักชนิดนี้ในน้ำมันมะกอกและกระเทียมเพื่อจัดเสริมในจานอาหารก็ได้ค่ะ
กะหล่ำดาวมีวิตามินและแร่ธาตุหลายอย่างในปริมาณสูงค่ะ มีกากใยอาหารในปริมาณมาก โดยกะหล่ำดาวนั้นเหมาะสมในการช่วยลดน้ำหนักค่ะ ใบจากก้านบรอกโคลีมีสารลูทีน วิตามิน A โฟเลต โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม และวิตามิน K และเป็นแหล่งใยอาหารที่ดีแล้วก็ให้พลังงานต่ำค่ะ
เนื้อสีส้มของฟักทองเป็นแหล่งของสารลูทีนชั้นดีนะคะและมีโพแทสเซียมสูงโดยทั่วไปเราจะได้รับสารลูทีนจากพืชผักแต่ยังมีแหล่งของสารลูทีนจากสัตว์นะคะซึ่งก็คือไข่แดงซึ่งสารนี้ทำให้ไข่แดงมีสีเหลืองนั่นเองค่ะนอกจากนี้ไข่ยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีอีกด้วยมันหวานมีสารลูทีนวิตามิน A เบต้าแคโรทีน โพแทสเซียม แมงกานีส วิตามินซี และใยอาหารในปริมาณมาก และเนื่องจากความหวานอร่อยของมันหวาน แม้แต่คนที่ทานยากก็ยังชอบนะคะ ถือเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว ในรายการอาหารสุขภาพค่ะ
แครอทมีสารลูทีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน A และ C ในปริมาณที่สูงค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งของวิตามิน B หลากหลายชนิด โพแทสเซียม และแมงกานีส และแครอทยังดีต่อสุขภาพ โดยที่แครอทหั่นบาง1ถ้วยให้พลังงาน 50 แคลอรี่ ดอกไม้ฝรั่งค่ะ มีแคลเซียมและแมกนีเซียมในปริมาณสูง อีกทั้งดอกไม้ฝรั่งยังให้พลังงานต่ำมาก จากการศึกษาเกี่ยวกับการให้สารลูทีน เสริมกับโรคทางตาที่เกิดตามวัยพบว่าการได้รับลูทีนในปริมาณมาก ร่วมกับการบริโภคอาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสี วิตามินซี วิตามินอี เบต้าแคโรทีน และสังกะสี จะช่วยชะลอการเกิดโรคจอตาเสื่อมได้ค่ะ
และช่วยโครงการมองเห็นในผู้ที่จอตาเสื่อมในระยะเริ่มต้นอีกด้วยนะคะ น่าเสียดายที่สารลูทีนไม่ได้มีผลในการป้องกันและชะลอการเกิดโรคต้อกระจก ซึ่งเป็นอาการที่เกิดเลนตาขุ่น เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังที่อยากถนอมสายตาไว้ใช้นานๆ ก็ต้องเลือกรับประทานผักผลไม้ที่มีสีเหลืองและสีเขียวเข้มนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ RedcrossOnRadio สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ภูมิใจเสนอ รอบรู้สนุกคิดกับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ โดยอพวช ตอนทำไมบางคนไม่ชอบผักชี ทราบหรือไม่คะว่า คนที่ไม่ชอบผักชีนั้นเป็นเรื่องของพันธุกรรมค่ะ เมื่อนักพันธุศาสตร์พบว่าถ้ามีความผิดปกติที่จุดเล็กๆ ณ ตำแหน่งหนึ่งบนสาย DNA ซึ่งตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับการรับกลิ่นบางชนิด จะส่งผลให้คนคนนั้นมีความพิเศษ นั่นคือมีความรู้สึกจำเพาะเจาะจงกับผักชี ว่ามีกลิ่นแล้วรสเหมือนกับสิ่งสกปรก หรือเหมือนกับสบู่ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ แม้จะรู้ว่าผักชีมีประโยชน์แค่ไหน ก็ต้องกล้ำกลืนฝืนกินมากกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ ซึ่งจากการสำรวจพบว่าอาการรังเกียจผักชีในระดับ DNA นั้น พบได้ในประชากรแถบเอเชียตะวันออก เอเชียใต้ ยุโรป และแอฟริกา ดังนั้นใครที่อยู่ทีมเหม็นผักชีก็ไม่ต้องกลัวเหงา เพราะมีเพื่อนๆกระจายกันอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ รอบรู้สนุกคิดกับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์